แรงจริงไม่กัก ผลทดสอบ AnTuTu ของ HONOR Magic8 Pro ทำคะแนนเต็มไปหมดมากถึง 4.2 ล้านแต้ม แต่นี่เพียงเป็นเริ่มต้นเท่านั้น มาดูวิธีที่ HONOR Magic 8 Series ทำให้คะแนนนี้ได้อย่างไร HONOR Magic 8 Series กำลังเตรียมเปิดตัวในจีนในวันพรุ่งนี้ 15 ตุลาคม และเราได้รับข้อมูลส่วนใหญ่เกี่ยวกับสเปค และผลทดสอบจาก Geekbench และ AnTuTu ที่ออกมาแล้ว ผลทดสอบ AnTuTu แสดงถึงความแรงของชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่ใช้ใน HONOR Magic8 Pro คะแนนออกมาเป็น 4288382 แต้ม ซึ่งแบ่งเป็นหมวดต่างๆ ดังนี้ CPU 1212902 แต้ม GPU 1469542 แต้ม MEM 600024 แต้ม UX 1005914 แต้ม คะแนนนี้แสดงถึงความแรงของชิปเซ็ตที่ใช้ใน HONOR Magic8 Pro ที่สมกับชื่อเสียงของ Snapdragon 8 Elite Gen 5 แต่นอกจากนี้ HONOR Magic8 Pro ยังมีสเปคอื่น ๆ ที่จัดเต็มไม่แพ้กัน สเปคของ HONOR Magic8 Pro มีดังนี้ หน้าจอ OLED โค้ง 4 ด้านขนาด 6.71 ที่มีความละเอียดสูงถึง 1 5K และ refresh rate 120 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่แรงและมีประสิทธิภาพสูง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7200 mAh ที่รองรับระบบชาร์จไว 120W สำหรับชาร์จเชื่อมต่อและ 80W สำหรับชาร์จไร้สาย กล้องหน้า 50MP สำหรับสแกนส่วนตัวและสำหรับการสื่อสารผ่านวิดีโอโทร กล้องหลัง 3 ตัวมีกล้องหลัก 50MP กล้อง Ultra Wide 50MP และกล้อง Periscope 200MP ที่มีความสามารถในการถูกต้องและความชัดเยี่ยม มีให้เลือก4สีทองดำขาวและฟ้า HONOR Magic8 Pro มีสเปคที่จัดเต็มและความแรงที่ไม่ต้องสงสัย มันจะเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูง และการใช้งานที่มีประสิทธิภาพ แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีอีกหลายความสนใจที่อาจจะถูกพลิกเป็นแนวทางตรงกันข้ามตัวอย่างเช่นความต้องการของผู้ใช้ในการมีกล้องหลายตัวมีคนเห็นด้วย และมีคนไม่เห็นด้วยว่ามันจำเป็น หรือไม่คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาพูดคุยกันในกลางคนเลย